จันทิมา Travel Channel ค่ะ ตอนนี้ จันทิมาก็อยู่ที่หาดบางเบิดนะคะ ก็อยู่กับ
พี่เล็กพูดอะไรอ่ะ
Mr Hotsia ค่ะ <laughs> อันนี้
แล้วพูดดูหนึ่งเขินเขินกันเลย
มิสเตอร์ Mr Hotsia ก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะคะ จันทิมารีสอร์ทค่ะ วันนี้เราก็ทำอาหารเช้าแบบเปิดพิสดารค่ะ
ชาวบ้านเลยแหละชาวบ้าน
แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะ ก็ ปลา กดเค็มค่ะ
กดเค็ม
ปลากดเค็ม ข้าวต้มซาวน้ำเหรอคะเขาเรียกข้าวต้มซาวน้ำข้าวจานน้ำค่ะ
ข้าวจาน้ำ
อันนี้เป็น
ข้าวร้อนใส่น้ำเย็นข้าวเย็นใส่น้ำร้อนอาหารโบราณของบ้านบางบ่อผม
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ที่เป็นของเมนูพม่าเขาก็มีแบบนี้นะคะ
นะ
ใช่
ข้าวจาน้ำเนี่ยนะ
เขาเอานี่แหละใช่ แต่ว่าเขาใส่ผักด้วย ใส่ต้นหอม
ก็คนคนก็รู้จักเยอะนะทางเป็นอาหารโบราณโบราณหน่อย
ค่ะ อืม
เน้นๆไปเลยกินปลาเค็มให้มันสะใจอะไรเงี้ย
แล้วกินแบบนี้อิ่มไหมคะ
กินผมกินเยอะเลยกินข้าวเยอะเลยนะ
อิ่มนะคะ
คือ
นานแล้ว
นิยามของความอร่อยอ่ะมันก็คือความคุ้นเคยในวัยเด็ก
อ
ซึ่งไอเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะผมกินข้าวจาน้ำปลาสลิดจาน้ำปลาช่อนจาน้ำปลากระดี่วง
ืม อื
มันก็คุ้นเคยพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บมันก็อร่อยก็เลยเพิ่มข้าวเลยแล้วก็ใส่น้ำ
ม
จาน
คือถ้าเกิดกินข้าวกับปลาเค็มเนี่ยคอมันจะแห้งเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่งมันจะหิวน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ผมว่าโบราณก็เลยเอาข้าวใส่น้ำไปเลยแล้วกินน้ำเยอะๆมันก็มันก็จะเข้ากันไปดีมันก็ไม่ไม่กระหายน้ำตอนหลัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะเป็นเทคนิค อืม ค่ะใช่
ข้าวจานน้ำปลาเค็ม
เพราะส่วนมากถ้าสังเกตดูได้เราทานปลาเค็มเยอะๆ พอทานไปสักพักหนึ่ง จะหิวน้ำค่ะ
อืม
จะจะดื่มน้ำ ตลอดเวลา
โอเค
เพราะว่ามันเป็น
โอเค
เที่ยวถ่ายรูปไปเนี่ย
ก็
ใช่ครับ
ท่านกำลังติดตามชม
ค่ะ
Mr Hotsia เที่ยวสะใจครับ
<laughs>
สบายสบาย
ค่ะ
ก็เอากล้องไปลองเล่นดูก่อนเพราะว่าผมก็อยากซื้อ GoPro เหมือนกัน แต่ว่า ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวรอ รอนิดนึงครับช่วงนี้บอกเลยงวดนี้ไม่ค่อยถูกหวย
อืม
ไม่เคยแทง ก็ ชอบอยู่นะ GoPro ผมว่ามันโอเคแล้วมันก็
มุมกว้างดี
ทำไมมันรุ่นนี้มันดูแบบหนาๆขึ้นนะ
หนาขึ้นนะ
อืมผมก็หนาขึ้น
รุ่นนี้เขาเป็นรุ่นแบบกันน้ำเลยค่ะ ลงน้ำได้ทั้งเครื่องแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ
สิบเมตรได้ได้เลย
ค่ะ สิบเมตรค่ะ
ก็มีเคส GoPro สี่เซสชั่น
อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ครับ
อย่างนั้นเลยค่ะ ไม่มี ไม่มี cover
มีราคาเท่าไหร่
หมื่นสี่
สี่
หมื่นสี่แปดร้อย
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน
ครับ
ราคากันเองตอนนี้ซื้อต่อราคา
ไม่เอาไม่ขายครับ
<laughs> ยังไม่
เพราะต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้ผมชอบสีมันสีมันชัดดี
ก็คุยกันตกลงครับเดี๋ยวผมนะผมไปหาซื้อบ้านผมอยากได้กันน้ำอยู่นะครับ
อืม
เพื่อสนใจครับ
อืม ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมา
ก็
Travel Channel ค่ะ
GoPro นะครับ GoPro ประเทศไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวไป add ไปเลยครับ
ถ้ายังไง
<laughs>
ให้ไปเจอ